Bernard Arnault ค่ะ
อืม
Bernard Arnault เนี่ยตอนนี้เป็นปัจจุบันเป็น ซี อี โอ แล้วก็ Chairman ของ แอลวีเอ็ม
แอล วีเอ็มเอช
เอช
อืม
ซึ่งคุณพ่อตอนนี้เนี่ยอายุ เจ็ดสิบห้า ปีละ แล้ว plan ที่จะเกษียณตัวเองเนี่ยอีก ห้า ปีก็คืออายุ แปดสิบ แล้วค่อยเกษียณ
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกคนก็จะจับตามองว่าใครจะเป็นทายาทคนต่อไปที่จะมาดูแล LVMH เนาะแต่เราขอปูประวัติของ
อืม
Bernard Arnault ให้กันนิดนึงก่อนละกัน ซึ่ง Bernard Arnault เนี่ยมีความเชี่ยวชาญแล้วก็เติบโตมาในครอบครัวนักธุรกิจอยู่แล้ว
อืม
มีความสนใจในการดำเนินธุรกิจการขยายธุรกิจการการซื้ออสังหาริมทรัพย์เนี่ยเพราะว่าบริษัทพ่อของเขาที่ชื่อว่า Ferre Savinel ซึ่งเป็นบริษัท Real Estate Development แล้วก็บริษัทก่อสร้างของพ่อ
อืม อืม ซึ่งแปลว่าโตมากับบริษัทที่ดูแลธุรกิจ แล้วคุณพ่อของ
อืม
Arnault Bernard Arnault ก็น่าจะเป็นคนสอนเรื่องธุรกิจด้วยปะ
ใช่ก็คือโตมาแล้วก็เห็นคุณพ่อทำงานอยู่แล้วแล้วก็
อ่า
งานแรกก็คือช่วยบริษัทของคุณพ่อเลยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะมีเหมือนจุดเปลี่ยนที่ทำให้รู้สึกว่าแบบเขาต้องเปลี่ยน
อืม ต้องเปลี่ยนสายอาชีพอ่า
เปลี่ยนสายธุรกิจอ่ะเออ มีครั้งหนึ่งที่เขาไปอเมริกาครั้งแรกแล้วก็ไปนั่งแท็กซี่แล้วพอเขาถามคนขับแท็กซี่ว่าถ้านึกถึงฝรั่งเศสอ่ะนึกถึงอะไร
อืม อืม
สิ่งที่คนขับแท็กซี่ตอบอ่ะไม่ใช่ชื่อของประธานาธิบดีหรือว่าชื่อสถานที่แต่เขาพูดถึงชื่อคริสเตียนดิออร์
อืม อู้ luxury brand
เออซึ่ง มันทำให้เหมือนแบบเป็นเป็นจุดแบบอ๋อ aha moment แบบรู้เลยว่านี่เองนี่คือธุรกิจที่ฉันควรจะจับอืม
นี่เองสิ อืม
ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ระดมทุนแล้วก็เข้าไปซื้อบริษัทที่ชื่อว่า
บูแซก
Boussac Saint-Frères
เออ อืม
ที่ตอนนั้นเนี่ยถือครองลิขสิทธิ์ของ Dior อยู่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่
อืม อืม
ซึ่งในบริษัทนี้ก็จะมีทั้งแบบแบรนด์อื่นๆที่เขาต้องการเนี่ยค่อยๆตัดออกตัดออกจนเหลือ Christian Dior ซึ่ง
อืม
แบรนด์ที่เขาชอบแล้วรู้สึกว่าเป็นแบบเหมือนแบรนด์ลูกรักในใจของเขาอยู่แล้วก็คือ Christian Dior
อืม ก็น่าจะเป็นแบรนด์ที่ฝังใจตั้งแต่แท็กซี่จะตอบปะว่าแบบว่าฉันต้องเอาแบรนด์นี้ไว้แหละอะไรเงี้ยซึ่งแบบจริงๆไปลองหาข้อมูลของ
ใช่ใช่ อืมอืม
Boussac ก็ได้นะคะ
ค่ะ
จริงๆ Boussac เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเครื่องนุ่งห่มต่างๆซึ่งเขามีหลายแบรนด์มากๆอย่างที่เริ่มต้นบอกแหละซึ่งแบบจริงๆแล้วพอ
อืมอืม
Bernard Arnault เข้ามาเขาได้รับฉายาแรกคือ The Terminator คือ Terminate ทุกอย่างออกหมดแบบเอาออกเพื่อที่จะทำให้บริษัทนั้นจากที่อาจจะเกือบล้มละลายอะกลับขึ้นมาด้วยวิธีการที่เอา
อืม ใช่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  อืม
Dior ไว้แล้วก็ทำให้บริษัทนั้นกลับขึ้นมาได้อืม
อืมอันนี้เป็น point หนึ่งที่ที่น่าสนใจมากคือถ้าในวงการคนแบบดำเนินธุรกิจอย่างเงี้ยเขาจะเรียก
อืม
Bernard Arnault ว่า Wolf in Cashmere
อืม
Wolf in เราจะได้ยินว่า Wolf of Wall Street ใช่ไหมคนที่แบบซื้อหุ้นช้อนหุ้นกันแบบเออแบบแบบ
เออใช่ ถูกโหช้อนหุ้นแบบรวดเร็วแบบว่าตัดสินใจแบบใช่
คือแบบตัดสินใจเร็วแบบโหดเหี้ยมในการดำเนินธุรกิจอะไรเงี้ย
อืม
แต่เขาคือ Wolf in Cashmere ก็คือเสือสุดแคชเมียร์
อืม ตลอดเวลาหรูหรา
มีความหรูขึ้นมานิดนึงเออดูดูน่ากลัวเหมือนเดิมแต่หรูขึ้น
<chuckles> หรูขึ้น
เพราะว่าเขาเนี่ยเวลาจะซื้อบริษัทอะไรเขาจะ lay off คนเหมือน lean ให้ให้บริษัทเนี่ย
ลีนบริษัทก่อนอืม
lean ก่อนแล้วก็เหลือแค่สิ่งที่สำคัญออกแบบ
อืม
ไว้อย่างเดียวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติว่าแบรนด์ไหนกำลังรุ่งหรือว่ามี potential อะเข้าซื้อเลย
ช้อนเลย
เออเหมือนแบบเข้าซื้อหุ้นแบบแรงปุ๊บซื้อ
อืม
แบบตัดสินใจเด็ดขาดซื้อเลยซื้อเลยแล้วก็จนถึง แบบ LVMH ถึงได้มาเป็นแบบแบรนด์ที่มีพอร์ตเยอะแบบ เจ็ดสิบห้า แบรนด์
เยอะมากนะแบบคิดดูว่ากำลังแบบกำลังพูดถึงคนคนหนึ่งที่เป็นแบบผู้ชายที่อยู่จุดสูงสุดของ
ตอนเนี้ย
เจ็ดสิบห้าแบรนด์ที่ครองครึ่งโลกของเราอ่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม
อันนี้คือโหดมากนะที่แบบว่าได้จำนวนแบรนด์เข้ามาขนาดนี้แต่แบบหลังๆมาแล้วว่าเราก็จะได้ยินข่าว LVMH ช้อนซื้อแบรนด์ต่างๆเยอะขึ้นแล้วก็หลายสไตล์มากขึ้นด้วยเนาะ
อืมอืมอืม
เราว่าเขาก็เริ่มแบบมองธุรกิจในภาพอนาคตแล้วแหละว่าแบบคนปัจจุบันจะเริ่มเสพ
อืม
Luxury Brand ในรูปแบบไหนอะไรบ้างเออ
อืมอืม และถ้าเป็นในมุมมองของคนเป็นพ่อก็คือเราจะได้ยินเราไปเราไปอ่านสัมภาษณ์ของลูกทุกคนเขาบอกว่ามันจะมีอย่างหนึ่งที่เขามองคุณพ่อคือคุณพ่อทำงานหนักมาก
อืม
เป็นคนที่ยังไปดูร้าน louis vuitton หรือว่า Dior ทุกๆวันเสาร์
อืมอืมอืม
หรือว่าพาลูกๆเนี่ยไปดูร้านไปทำงานตั้งแต่อายุยังเด็กอย่างลูก
อืม
คนแบบคนโตอย่างเดลฟีนอะไรเงี้ยไปดู Dior ตั้งแต่แบบอายุสิบสาม สิบสี่
อืม
หรือแบบเคยไปขายน้ำหอมของ Dior ด้วยคือทุกๆคนจะได้เห็นการทำงานของคุณพ่อเป็นแบบแบบอย่าง work ethics ที่ที่ที่เป็นแบบ ground แบบเป็นแบบพื้นฐานของการดำเนินธุรกิจของรุ่นลูกต่อไปคือได้เห็นตัวอย่างจากคุณพ่อแน่นอน
อืม
ใครจะมาเป็น successor ของ Bernard Arnault ใช่ไหม Bernard Arnault เนี่ยมีบริษัท Family Holdings ก็คือบริษัทจัดสรรทรัพยากรสำหรับทายาท
อืม อืมมรดกอย่างนี้เหรอต่างๆอ่า
ในการส่งต่อมรดก ซึ่งลูกๆทุกคนเนี่ยจะได้รับหุ้นส่วนของบริษัทเนี้ยคนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครบเป๊ะ
ครบเป๊ะห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อย่ามีลูกเยอะกว่านี้แล้วนะ
อืมและลูกเนี่ยไม่สามารถขายหุ้นได้ภายใน สามสิบ ปี อย่างน้อยสามสิบ ปี
อืมหลังจากวันที่ได้ถือหุ้นนี้
ใช่แล้วถ้าจะขายหุ้นต้องขายให้คนในครอบครัว Arnault เท่านั้น
โอ้
ซึ่งต่อไปนี้เนี่ยเราจะเห็น ห้า คนนี้ในการดำเนินธุรกิจต่างๆของแบรนด์ภายในเครือ LVMH และการพิสูจน์ตัวต่างๆด้วยแบรนด์ที่เขาถืออยู่
อืมเราว่าเป็น pattern ของตระกูลหนึ่งที่น่าสนใจมากๆทั้งในวิธีการเลี้ยงลูกวิธีการทำทำธุรกิจของเขาอะไรเงี้ยซึ่งแบบความเก่งของเบอร์นาร์ดเรารู้สึกว่าเขารู้ว่าลูกเขาชอบอะไรแล้วเขาผลักให้ลูกเขาเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจได้อะ
อืมอืม อืมอืม อืม อืม
ในความวิธีการทำแบบนั้นอะเพราะงั้นมันเลยทำให้ลูกแต่ละคนไม่ได้มีปัญหาของการแบบต้องทำธุรกิจที่บ้านแล้วแบบไม่ชอบสิ่งนี้ที่ทำอยู่อะไรเงี้ยเออแต่ว่ามันเป็นการใส่ความชอบของเขาเข้าไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม ถูกต้อง
เออเราเลยรู้สึกว่าแบบบริษัทนี้แบบแล้วก็ตระกูลนี้น่าจะอยู่อีกยาวนานอะขึ้นอยู่แค่ว่าใครขึ้นมาแล้วจะเปลี่ยนแปลงบริษัทไปเป็นในรูปแบบไหนแต่เราเชื่อว่าถ้าเราเป็นเบอร์นาร์ดนะเราก็จะมีช่วงระยะเวลาที่อาจจะให้ลูกแต่ละคนพิสูจน์ตัวเองในการนั่งตำแหน่งความเป็น chairman
อืม
ว่าแบบจริงๆแล้วเธอเปลี่ยนแปลงบริษัทไปในรูปแบบไหนได้บ้าง
อืม
อันไหนน่าสนใจอันไหนมันตอบโจทย์ยุคปัจจุบันเพราะธุรกิจมันเปลี่ยนตลอดเวลา
ถูกต้อง